540 บาท กระเป๋าสตางค์กุชชี่540 บาท รองเท้าชาแนลคู่นี้นะ อยู่ที่ 1,200 บาท ของเคนโซ
健三。
ราคาเท่าไหร่ 800 บาท
ถูกมาก
ถูกมาก 1,200 บาท ใช้ Hermès ได้แล้ว ถูกมาก 750 บาท ถูกมาก
いや、
Dior 360 ถูกมาก
どうもどうも。
どうもどうも มาพบกับเราสองคนแล้วในช่อง
kinyuud。
ชื่อได้นะคะเดี๋ยววันนี้กิ๊กคามิจิเนี่ยจะพาทุกคนไปดูอาณาจักรแบรนด์เนมมือสองที่ญี่ปุ่นอีกแล้ว
はいはい。
หลังจากที่เราเคยทำวิดีโอไปแล้วนะทุกคน แล้วก็มีเสียงเรียกร้องมาว่าอยากให้ทำอีกพาไปอีก ครั้งนี้เราจะไปร้านใหม่ แต่ร้านนี้เนี่ยคิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะรู้จัก
ね。
ในชื่อ Book Off นั่นเองนะคะ แต่กิ๊กจะต้องขอบอกก่อนถ้าแบบเป็น Book Off ปกติอะไรเงี้ยเขาจะขายหนังสือใช่ไหม แต่ถ้าเป็น Book Off ที่ขายแบรนด์เนมเนี่ยจะต้องเขียนว่า Book Off
スーパーバザー。
Super Bazaar นั่นเองนะคะ ก็จะเขียนแบบนี้นั่นเองนะคะ โอเค ครั้งนี้เนี่ยอยู่ในโตเกียวเลยนั่งรถไฟจากชินจูกุมาลงที่สถานี Tachikawa พอออกจากสถานีมาก็เดินมาง่ายเลยประมาณ 1-2 นาทีก็ถึงแล้วนั่นเองนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูในร้านเลยว่า จะถูกขนาดไหนและจะมีอะไรบ้าง นี่ทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ Book Off ตึกนี้นะไม่ใช่นะ บรรยากาศเป็นแบบนี้ คืออยากจะบอกว่าที่นี่ใหญ่มากทุกคน มีตั้งแต่high brand จนแบรนด์ธรรมดา แบรนด์ญี่ปุ่น นี่ทุกคนอยากจะบอกว่ากระเป๋าเยอะมาก อย่างถ้าโค้ชเนี่ยเหลือใบละหลักร้อยเลยนะ ใบหนึ่งแบบว่า 900 บาทอะไรอย่างเงี้ย1,000 บาท 800 บาทอย่างเงี้ยก็มีนะ คือแบบสุดยอด นี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นกระเป๋าโค้ชเหมือนกัน อันนี้ 3,000 เยน 900 บาท 900 บาท 900 บาท ถูกมาก มีเงินหลักร้อยก็สามารถใช้แบรนด์เนมได้แล้วนะทุกคน แต่ทุกคนบ้าไปแล้วนี่คือกระเป๋าสตางค์กุชชี่ใบละ1,800
Okay.
เยน 540 บาท กระเป๋าสตางค์กุชชี่540 บาท โอ้ถูกมาก ต่อไปมีกระเป๋า Hermès ด้วยนะคะ มีอุปกรณ์จานอะไรอย่างงี้ก็มีนะ แล้วมีกระเป๋า Hermès เห็นไหมกระเป๋า Hermès ใบนี้ 10,000 เยน 3,000 บาท 3,000 บาท 3,000 บาท มีเงินแค่ 3,000 ก็ใช้ Hermès ได้แล้วนะคะทุกคน ถูกมาก แต่ยังไม่พอถูกกว่านี้ก็มี ใบนี้ 4,000 เยน 1,200 บาท โอ้โห พนักงานบริษัทหรือจะแบบ
ถูกมาก
เด็กมหาลัยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ 1,200 บาท ใช้ Hermès ได้แล้ว ถูกมาก อยากจะบอกว่ากระเป๋าที่นี่เยอะมาก แล้วก็มีโซนเซลล์ด้วยนะ
ね。
อย่าง Prada ใบนี้นะคะ จาก 20,000 เยนว่าถูกแล้วนะ 6,000 บาทลด 50% เหลือ 3,000 บาท
ね。
ถูกมากๆ แล้วเขียนว่าลด 50% เหลือ 10,000 เยน โอ้โห ถูกมาก แล้วก็มีกระเป๋าคล้ายๆกระเป๋าเดินทางพาด้าด้วย ใบนั้นเนี่ย 14,000 เยน ลด 50% เหลือ 7,000 เยน ถ้าตีเป็นเงินไทย 2,100 บาทก็ใช้พาด้าได้แล้ว
ถูกมาก
ถูกมาก นี่ทุกคนอันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ Dior สวยมาก ราคา 6,000 เอง นี่ทุกคนอันนี้หลุยส์วิตตองใบนี้ กระเป๋านะ กระเป๋าวิตตองใบนี้ 7,200 บาท จะบอกว่าหลุยส์วิตตองเยอะมากนะไม่ใช่เนาะ
ね、すっごいいっぱいある。
แล้วมีกระเป๋าหลุยส์วิตตองสปีดี้นะคะ ที่แบบฮิตๆกันใช่ไหมใบนี้อยู่ที่ 50,000 เยน ตีเป็นเงินไทยแค่ 15,000 บาท
ถูกมาก
ถูกมาก นี่ทุกคนเจออีกใบหนึ่งแล้วนะคะ ใบนี้ถูกมาก อันนี้แบบใบใหญ่หน่อยนะ สามารถคิดว่าใส่เสื้อผ้าแบบเดินทางได้ด้วยประมาณสัก2 วัน 1 คืนอะไรเงี้ย น่าจะโอเคจะดูราคาสิ 35,000 เยน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 10,000 บาท นี่สวยมากเห็นไหมใหม่กริบ 18,000 บาท ใบนี้ 18,000 บาทเหมือนกัน นี่ทุกคนดูกระเป๋าใบนี้กุชชี่ใบนี้อยู่ที่ 5,400 บาท ถูกมาก นี่กระเป๋าโลเอเว่ทุกคน ใบนี้อยู่ที่ 4,500 บาท ยังสวยอยู่เลยนะ นี่ทุกคนมาเข้าสู่ชาแนลใบนี้คือชาแนลนะทุกคน และคือคุณภาพดีมาก สวยมาก ใบนี้ราคาอยู่ที่ 120,000 เยน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 36,000 บาท ชาแนลใบเป็นแสนเลยนะ แต่ที่นี่เหลือแค่ 30,000 36,000 เท่านั้นก็สามารถใช้ชาแนลได้แล้วทุกคน ถูกมาก เป๋าตังซีรีนะคะ 6,000 สวยด้วยเนาะ
うん。
มีกงมีกล่องครบเลยทุกคน หลังจากที่ไปดูกระเป๋ากันมาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูเสื้อผ้ากันบ้าง เสื้อผ้าที่นี่เนี่ยดีตรงที่มีทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย
ね。
สุดยอดถือว่าเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า accessory มีหมดเลยนะ จานยังมีเลยนะ ไปดูกัน
お、
โอ้นี่ทุกคนอันนี้เสื้อดูริเช่นะคะ
ドルチェ。
ราคาเหลือเท่าไหร่
1,380เยน
1,380 เยนโหถูกมาก
400บาท
ราคา 400 บาท นี่ดูเสื้อดูริเช่แล้วดูราคาดิ 3,255 เยน อันนี้ประมาณ 1,000 บาท ถูกมาก ทุกคนดูเสื้อตัวนี้สวยมาก
ね、いいよね、これ。
อันนี้เป็นของเคนโซ
建造。
ราคาเท่าไหร่
3,800เยน
2,800 เยน 800 บาท
ถูกมาก
ถูกมาก
やばいね、これ。
นี่ทุกคนอันนี้คือเสื้อกุชชี่นะคะ ให้ดูราคาก่อน 7,000 เยน 2,100 บาท
うん。
โอ้เสื้อเชิ้ตผู้ชาย แค่ 2,000 บาทก็ใส่กุชชี่ได้แล้วนะ
ね、ถูกมาก
นี่ทุกคนมาเข้าสู่เสื้อผ้าแบรนด์เนมของผู้หญิงกันบ้างนะ อยากจะบอกว่าถูกมาก เริ่มจากนี้ก่อนดีกว่า พาด้าตัวนี้ 7,000 เยน 2,100 บาท นี่ทุกคนอันนี้คือกระโปรงนั่นเองนะคะ กระโปรงของยี่ห้อซาลอล่า 2,500 เยน 750 บาท ถูกมาก
やばいね。
นี่ทุกคน ตอนนี้เป็นของซาลอล่านะคะ ใส่แบบใส่อยู่บ้าน ใส่ไปตลาดอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แบรนด์เนมเนาะ แต่ว่าราคาอยู่ที่ 3,000 เยน 900 บาท 900 บาทก็ใส่แบรนด์เนมได้แล้ว โอ้ถูกมาก นี่ทุกคนอันนี้คือเสื้อ Dior นะคะ ดู น่ารักไหม แต่ดูราคา 1,500 บาท
ね、とも。
ถูกมาก Dior 1,500 บ้าไปแล้ว นี่ทุกคนนี่คือกางเกง สวยไหม สวยเนาะ อันนี้เป็นกางเกงของ Dior นะคะ Dior แต่ราคาอยู่แค่ 4,000 เยน 1,200 บาท
ほう。
ใส่ Dior ได้ 1,200 หลังจากที่เราไปดูกระเป๋าดูเสื้อผ้าผู้ชายดูเสื้อผ้าผู้หญิงแล้วใช่ไหม ต่อไปเป็นของเด็ก โอ้ใครมีลูกแบบว่าเอ้ยพาลูกมาแม่ซื้ออย่างเดียว พ่อซื้ออย่างเดียวไม่ซื้อให้ลูกเลยไม่ใช่ นี่เสื้อ Dior ของเด็กนะคะ 1,500 เยน 450 บาท 450 บาท
ディオールだよ。
Dior 450 ตัวนี้ก็ Dior เหมือนกัน 450 ว่าถูกแล้วใช่ไหม ตัวนี้ 1,200 เยน 360 บาท
ディ、
360 บาท
ディオール360 โ
Dior 360 ถูกมาก อ่ะ มาอีกตัวหนึ่งซาลอล่านี่เหมือนขายของไหม ใครจะ CF กดเลยนะตรงนี้ <laughs> อันนี้เป็นซาลอล่าชุดน่ารักมาก ตัวนี้ 600 บาท 600 บาท น่ารักไหม
น่ารักนะ
360 บาทเดียว ตัวนี้ก็น่ารักเนาะ
ね。
กิ๊กเสียดายมากที่กิ๊กยังไม่มีลูก ถ้าไม่อย่างนั้นกิ๊กซื้อไปเลย ตอนนี้ก็เก็บไว้ก่อน แนะนำเลยครบครันพ่อแม่ลูกเสียเงินยับยับเลยร้านนี้ นี่ทุกคนมาเข้าสู่โซนนาฬิกานะคะ accessory นาฬิกาเยอะมาก
นาฬิกาเยอะมาก
เยอะมากเนาะ เรือนนี้กุชชี่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะ
うん。
3,600 บาท
ね。
เรือนข้างๆ
ใช่ 300
4,200 บาท โอ้อันนี้ 6,000 บาท
これ綺麗ですね。この黒いの。
อันนี้น่ารัก อันนี้ 4,500 บาททุกคน
うん。
นี่น่ารักอ่ะ มาเข้าสู่รองเท้า รองเท้าคู่นี้นะ อันนี้คือรองเท้ากุชชี่นะเนี่ยทุกคน สวยมาก คือกำลังแบบดีมากเสียดายที่มันไม่ใช่ไซส์กิ๊ก แต่ราคาอยู่ที่ 7,000 เยน เป็นเงินไทยก็ 2,100 บาท
ね、タイにぴったりよ。
รองเท้ากุชชี่ 2,100 บาท ถูกมาก ถูกมากจริงๆ อยากได้มากเลยอะ เสียดายไม่มีไซส์ นี่ทุกคนแต่ว่ายังไม่หมดยังมีรองเท้า นี่คู่นี้อันนี้คือรองเท้า Chanel นั่นเองนะคะ ดูดิ รองเท้า Chanel คู่นี้นะ อยู่ที่ 1,200 บาท 1,200 บาท 1,200 ก็ใส่รองเท้าชาแนลนี่ทุกคนอันนี้คือกระเป๋าสตางค์ของกุชชี่นะคะ ซึ่งถูกมากๆใบนี้กุชชี่แท้ๆเลยนะ อยู่ที่ 1,800 เยนตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ไม่ใช่
540%
540 บาท กระเป๋าสตางค์กุชชี่ 540
すごいね。
ถูกมาก สุดยอดถูกกว่านี้
ลด99%。
ลด 99% จะลดทำไมเนี่ยลดไปเหมือนแถมฟรีเหมือนได้ฟรีเลยทุกคน สุดยอด ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะอย่างที่กิ๊บบอกไปว่าร้านนี้มีชื่อว่า
ね
Book of
スーパーバザール。
Super Bazaar นั่นเองนะคะ มีทั้งหมดชั้น 5 กับชั้น 6 แต่ไปดูมาแล้วชั้น 5 เนี่ยจะเป็นแบรนด์เนม ชั้น 6 จะเป็นพวกหนังสือนั่นเองก็แนะนำให้ไปชั้น
そうだね。
5 อย่างที่ทุกคนได้เห็นค่ะที่นี่ดีมากตรงที่ว่ามีเสื้อผ้าผู้หญิง เสื้อผ้าผู้ชาย เสื้อผ้าเด็ก รองเท้า กระเป๋า accessory
มีเยอะ
มีทุกอย่าง จริงๆ ยังมีแบบว่าแบรนด์ sport brand อะไรด้วยนะ
そうだね。
ถือว่าเยอะมากๆเลยสามารถเดินได้ทั้งวันเลยทีเดียวก็เตรียมมาแค่อย่างเดียว
うん。
เตรียมเงินมาเยอะๆ นั่นเองนะคะ โอเค ย้ำอีกครั้งหนึ่งที่ร้านนี้นะคะอยู่ที่ Tachikawa ก็นั่งรถไฟมาจากชินจูกุนะ มาลงที่สถานี Tachikawa เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนสายไหนนะ ถ้าเปลี่ยนแสดงว่าหลงนั่นเอง
まあでもね、いろんなとこにあるからね、サーチしたらいいよ。
ห้ามเปลี่ยน ใช่ก็ลอง search ดูก็ได้ สมมติว่าคือจะไม่มาสาขานี้ก็ได้นะ เพราะเขามีหลายสาขาก็เขียนแค่ว่า Book of
ここがスーパーバザー
Super Bazaar นั่นเองนะคะ ก็จะขึ้นมาใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นก็ได้ก็ลองไปดู
ル。はい。
ว่าจะมีสินค้าอะไรบ้างสำหรับสาขานี้ก็เป็นประมาณนี้สำหรับกิ๊กคิดว่าถูกมากยิ่งรองเท้าชาแนลอย่างเงี้ยราคาเนาะถูกมาก1,200กระเป๋าตังค์กุชชี่อย่างเงี้ยราคาหลักร้อยก็มีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น
ね。ほんで、スーパーが360%。
ใช่เสื้อผ้าแบรนด์เนมของเด็ก Dior อย่างเงี้ย Zara อย่างเงี้ย360 ถูกมากค่ะทุกคน ถูกมากจริง โอเค ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ ถ้าใครอยากที่จะเห็นรีวิวไหน หรือว่าอยากที่จะดูเกี่ยวกับแบรนด์เนมร้านอะไรอีก เขียนคอมเมนต์ส่งมาให้แล้วกันนะ เดี๋ยวพวกเราสองคนจะมาทำให้อีกนั่นเองนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe เราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
バイバイ。